สวัสดีครับท่านลูกค้าครับวันนี้ ผมจะมาพูดถึงวิธีการ ประกอบก้านฉีดยานี่นะครับที่มา อย่างลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยสั่งเอ่อเครื่องพ่นยาไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือเป็นเครื่องยนต์มาจากผมแล้วปรากฏว่า ก้านเครื่องฉีดยาเนี่ยถ้าเราต่อให้ลูกค้าไปทั้งตัวอย่างเงี้ยนะครับมันมันจะลงลังไม่ได้นะครับตามธรรมชาติของของก้านเครื่องฉีดยานะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านลูกค้าได้เห็น นะครับว่าข้างในเนี่ยเวลามันมาเนี่ยมันจะ มันจะต้องแยกชุดมาให้เรานะครับ พอแยกชุดมาให้เราปั๊บเนี่ย ลูกค้าก็จะหลายๆท่านจะที่ไม่เคยใช้เครื่องมือเกษตรมานะครับก็จะงงกับวิธีการประกอบ ประกอบอ่าประกอบด้ามก้านฉีดยานะครับ จริงๆผมถ้าคนที่เคยใช้เนี่ยก็จะไม่ยากหรอกแต่ว่าเราเราก็จะมีลูกค้าหลายๆท่านที่ไม่เคยใช้นะครับเครื่องพ่นมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิธีการประกอบให้ นี่นะครับ เวลา ลงลังมาในลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอ้าวพิธีกรมาช่วยนี่ครับเขาก็จะให้มาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสองตัวเลยนะครับให้ดูสองตัวเลยนะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้นะครับก็จะให้มาอย่างเงี้ยก็จะถอดมานะครับถอดมา
อันนี้สีเขียวนี่สีแดง
ใช่แล้ว ก็จะถอดมานะครับ
แบบนี้อันนี้ก็จะ
ลักษณะนี้ ลูกค้าก็บางท่านก็จะ ใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับหมุนยังไงก็หมุนไม่ได้นะครับหมุนก็ออกหมุนก็ออกวิธีการใส่ไม่ยากนะครับลูกค้า <coughs> อ่าให้ลูกค้าเนี่ย เอ่อ เอากุญแจเบอร์สิบสามมาตัว ลักษณะ ลักษณะก็คือจะต้อง ไข ตัวน็อตตัวนี้นะครับเบอร์สิบสามเข้าไปแล้วก็บิดให้มันย้อนทางกัน นะครับบิดให้ย้อนทางกันนะครับแล้วลูกค้าก็จะคลายเข้าคลายออกได้ ถ้าหมุนมาข้างนี้ก็จะบานนะครับถ้าหมุนไปข้างนี้ก็จะพุ่นตรง นะครับบางคนคือพยายามไขเข้าไปนะครับไม่คือคือบางคนไม่เข้าใจก็คือจะไม่เข้าใจเลยครับ นะครับ ปั๊บอย่างนี้นะครับก็จะปรับได้แล้วนะครับนี่ถ้า ถ้าคือถ้าเป็นครั้งเดียวมันก็จะเป็นครับแต่ถ้าคนไม่เป็นเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาไม่เป็นนะครับ นะครับอย่างเงี้ยนะครับลูกค้า นะครับบางคนก็จะหมุนเข้าไปอย่างเดียว หมุนเข้าไป นะครับพอหมุนออกก็จะหลุดก็จะหลุดอย่างนี้ นะครับ หมุนเข้าก็เข้าได้ นะครับแต่หมุนออกก็จะหลุดนะครับให้ลูกค้าหาเบอร์สิบสามมาตัวหนึ่ง แล้วก็ ปั๊บจับอย่างนี้ นะครับจับอย่างนี้ ปั๊บ อันนี้จะเป็นเบอร์สิบสองขอโทษทีขอโทษทีเดี๋ยวผมหาเบอร์สิบสองมาแป๊บนึงนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบสอง ครับหมุนย้อนกลับกันเข้ามานะครับแค่นี้ นะครับก็จะใช้ได้ นะครับ วันนี้ นะครับท่านที่ยังยกตัวอย่างก้านเทอร์โบผมให้ก้านเทอร์โบไปอีกตัวหนึ่ง ยกตัวอย่าง ลูกค้าก็จะเป็นอะไรที่ถามผมเยอะมากเวลาผมถอดนะครับ นะครับ เวลาผมให้ลูกค้าไปผมก็จะต้องถอดตัวนี้ออก เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะลงรังไม่ได้นะครับเขาจะเกินรัง ถ้าอย่างเงี้ยมันจะลงรังได้
ถ่ายด้วย
นะครับลงรังได้พอดี นะครับเราก็จะต้องถอดอย่างนี้นะครับลูกค้า แล้วเวลาถึงลูกค้าปั๊บลูกค้าก็หมุนตัวนี้เข้าไป หมุนเข้าไป
หมุนเข้าไป
หมุนเข้าไปปั๊บเราก็ไขย้อนสอนมา อ่าคราวนี้เราก็จะใช้งานได้
แล้วก็ถ่ายคลิปไป
ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรหาผมได้ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้แล้วก็ตามไลน์ที่ผมขึ้นให้ไว้ นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของหนึ่งหกแปดเทวกุลนะครับแล้วก็เพจหนึ่งหกแปดเทวกุลวันนี้ผมหนุ่มหนึ่งหกแปดเทวกุลก็ขอขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย